วันนี้ว่าด้วยเรื่องค่าตอบแทนของการบริจาคไข่แล้วก็อสุจินะครับ มันให้ได้ไหมเอ่อพรบบอกว่าห้ามซื้อห้ามขายนี่แล้วอ่ะแต่ว่าคนที่มาบริจาคก็มีการเสียรายได้เอ่อเขาต้องเสียเวลามาเนาะเออมันข้างไหนมันถึงจะพอดี เอ่อวันนี้มาดูกัน
Leading. Innovation. Fertility. Excellence. Life by Doctor Pat. Leading innovation in fertility excellence.
สวัสดีครับก็วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับกับมีลูกง่ายกับหมอพัฒมาเนาะก็กับผมนายแพทย์พัฒมาวิจินศาสตร์วิจัยนะครับจากคลินิก Life by Doctor Pat นะครับคลินิกมีบุตรง่ายแล้วก็หมอเป็นหมอเชี่ยวชาญด้านมีบุตรยากแล้วก็เวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แล้วก็เรื่องของการผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการที่ ให้ค่าตอบแทนเนาะในการกรณีที่เป็นการบริจาคไข่แล้วก็อสุจินะครับว่าเอ๊ะมันให้ได้ไหมหรือให้ได้เท่าไหร่นะครับจริงๆประเทศไทยต้องบอกก่อนว่าเราไม่ในในกฎหมายเขาเขียนแค่ว่าห้ามซื้อห้ามขายเนาะซึ่งมันก็ ไม่ได้มีนิยามชัดเจนว่าการให้ค่าตอบแทนเขาเนี่ย แค่ไหนถึงจะเรียกว่าเป็นการซื้อการขายเนาะแล้วก็ การซื้อการขายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันหรือเปล่าครับคือบางคนอาจจะบอกว่า เธอเงินซื้อฉันไม่ได้ทำไม่มากพอนะครับทีนี้ มันก็จะมี paper ของ เอช อาร์ เอ นะครับที่เขากำหนดซึ่งเป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการมีบุตรยากอันดับต้นๆของโลกเนี่ยนะครับเขาก็มี paper ที่พูดถึงว่าเอ๊ะการที่เรามาบริจาคเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยเขาเราควรให้ค่าตอบแทนยังไงบ้างนะครับก็เป็น guideline คร่าวๆอันดับแรกต้องมาดูก่อนนะมันมีสามคำที่เขาพูดถึงนะครับก็มี reimbursement มี compensation แล้วก็ financial incentive นะครับแต่ละคำเนี่ยมันมีความหมายแตกต่างกันยังไงเนาะ มาดูตัวแรกก็คือเรื่องของ reimbursement หรือว่าแปลเป็นไทยง่ายๆว่าเบิกจ่ายเนาะก็คือ reimbursement ก็มีเป็นพวกที่ค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะเราเอาไปเบิกคืนเนาะอย่างเช่นค่าเดินทางค่ารถเมล์ค่ารถไฟฟ้า ค่าตั๋วเครื่องบินนะครับแล้วก็เป็นพวกค่า ยาค่าตรวจแลบต่างๆค่าหัตถการต่างๆที่เกิดขึ้นในในคลินิกอันนี้คือเป็น reimbursement นะครับ ส่วน compensation หรือว่าเป็นการชดเชยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นรวมถึงเรื่องของอย่างเช่นสมมติคนที่เขาต้องมาบริจาคให้เราเนี่ยเขาก็ทำงานเราต้องมีเงินเดือนไอ้ไอ้ส่วนที่พอเขามา มาเขารับบริการตรงเนี้ยมันก็จะต้องเขาก็ต้องเสียรายได้ไปถูกไหมครับมันก็จะเป็นการชดเชยเรื่องของรายได้เรื่องของเวลาเรื่องของค่าเสียเวลาต่างๆนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการชดเชยนะฮะ ส่วน คำสุดท้ายก็คือเรื่องของ financial incentive หรือว่าเป็นรายได้รายได้ก็คือเป็นเป็น เงินที่เขาได้ได้รับจากอะไรที่มันนอกเหนือจากเรื่องของ compensation เรื่องของ reimbursement ก็จะเป็นเรื่องของ financial incentive นะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเราถือว่า ถ้ามันมี financial incentive เนี่ยถือว่าไม่โอเคนะคือคือโดยปกติเราก็แนะนำว่าการบริจาคเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยมันจะเป็นการให้โดยเสน่หาเนาะเป็น altruistic อะนะคือคือคนที่บริจาคเขาก็ต้องมีมีใจที่จะบริจาคเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่รับบริจาคนะครับเหมือนบริจาคโลหิตเหมือนบริจาคอวัยวะต่างๆเหมือนเหมือนกันเลยนะครับมันมันก็ไม่ควรจะเป็นการซื้อการขายถูกไหมแต่เพียงแต่ว่าการที่เขาได้รับ เงิน ชดเชยที่เขาต้องต้องสูญเสียไปอันนั้นก็เป็นเรื่องของโอกาสของก็ก็รับได้เพราะว่าเนื่องจากมันไม่ได้เป็นการส่วนใหญ่อย่างเช่นบริจาคไข่มันไม่ได้แค่มาทีเดียวแล้วจบเหมือนบริจาคโลหิตเนาะคือมันก็มีความ มีมีไอ้ค่าเสียเวลาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ ใน paper ของ เอช อาร์ เอ เนี่ยเขาก็มีเรื่องของ ข้อแนะนำเรื่องของทางจริยธรรมให้พิจารณาอยู่สามข้อนะครับก็ สามข้อมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ ข้อแรกคือเป็นเรื่องของ commodification ก็คือ ใน ยุโรปเนี่ย อี ยู เนี่ยเขามีการเพิ่งเพิ่งออกกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการ บริจาคอวัยวะต่างๆของหรือว่า ดีลกับร่างกายของมนุษย์ส่วนต่างๆของร่างกายของมนุษย์นะครับในมาตราสามของ the อี ยู Charter of Fundamental Rights นะครับก็คือบอกว่า human body แล้วก็ human body part นะครับไม่ ห้ามไม่ให้มีการเกิด financial gain เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันมี financial gain เกิดขึ้นมันก็จะมีการเลือกว่าเอ๊ะของคนนี้ปริมาณมากกว่าปริมาณน้อยกว่ามีคุณภาพดีคุณภาพไม่ดีอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่ง อันนี้ไม่โอเคนะครับอันนี้ก็ก็ถือว่ามันก็เป็นเรื่องของ กฎหมาย ที่ที่ที่ชัดเจนด้วยนะครับ ส่วนประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการเป็น fair compensation หรือว่าเป็น undue inducement นะครับก็คือคือ การที่ให้ compensation ที่แบบมันเพียงพออันนี้โอเคนะครับแต่ว่าการที่มันมี financial loss นะฮะคือที่มันเป็นเป็น non financial loss คือที่มันได้เกินขึ้นมาเนี่ยถือว่าไม่โอเคเพราะว่าเนื่องจากการที่มันมีการรายได้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้คนที่มีเศรษฐฐานะที่รายได้หรือว่ารายได้เขามีรายได้ของเขาเองอ่ะน้อยกว่าเขาก็อาจจะมาเป็นเป็นเอ่อเหมือนทำให้มีการเหนี่ยวนำให้เขามาบริจาคมากขึ้นซึ่งอันนี้มันก็จะทำให้มีการเอ่อมีการหาผลประโยชน์จาก ร่างกายของคนเนาะซึ่งมันก็ไม่โอเคนะครับ ส่วนสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ safety นะฮะก็คือเนื่องจากว่าการที่มันมีรายได้จากการที่บริจาคอวัยวะต่างๆอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้คนที่อาจจริงๆอาจจะบริจาคไม่ได้มีด้วยจากเหตุผลบางประการทางการแพทย์หรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะปกปิดข้อมูลนะครับซึ่งการปกปิดข้อมูลก็ทำให้ มันอาจจะมีความไม่ปลอดภัยต่อทั้งคนบริจาคทั้งผู้ที่รับบริจาคหรือว่าเป็นผู้ให้บริการต่างๆเป็นต้นนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับก็คือว่าเรื่องของการให้ค่าตอบแทนในผู้ที่บริจาคทั้งไข่แล้วก็อสุจินะครับคือเขาบอกว่าควรจะเป็น financial neutrality ก็คือไม่ได้มีการเสียผลประโยชน์ไม่มีการได้ผลประโยชน์ที่มันเกินขึ้นมาโดยทั่วไปนะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะทำให้เกิดความยุติธรรมในการบริจาคแล้วก็ทำให้มีคนที่จะเออโอเคที่จะเข้ามาบริจาคเนี่ยมากขึ้นนะครับทำให้ลดเรื่องของ การเข้าถึง เซลล์สืบพันธุ์บริจาคได้ได้ได้ก็จะลดลงนะครับ โดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาและบางประเทศเนี่ยหา donor ไม่ได้คือประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนใหญ่หาคนที่จะบริจาคยากถ้ามันไม่ได้เป็นเรื่องของ commercial เนอะคือคืออย่าง ยุโรปออสเตรเลียอะไรพวกนี้ก็จะมีปัญหาตรงนี้ก็ทำให้คนที่เขาต้องการใช้เซลล์สืบพันธุ์บริจาคจริงๆเนี่ยก็ต้องเดินทางไปประเทศอื่นที่เขาโอเคอะกับสิ่งนี้แล้วก็ มันก็จะมีปัญหาเรื่องของ cross border reproduction นะครับซึ่ง cross border reproduction เนี่ยมันก็จะทำให้อาจจะมีพวกภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่มันควบคุมได้ยากนะฮะเกิดขึ้นเนาะ ก็ก็อาจจะลดปัญหาตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะให้เป็นการชดเชยรายได้พวกนี้โอเคนะ โดยควรจะมีการกำหนด upper limit ซึ่งเขาควรขึ้นอยู่กับ ชนิดของการบริจาคอย่างเช่นเขาบอกว่าการบริจาคเซลล์ไข่มันก็น่าจะได้ compensation ที่เยอะกว่าอสุจิเพราะมันก็ต้องมาหลายครั้งกว่ามีเรื่องของการเจ็บตัวอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็ควรจะมีตัวชี้วัดที่มันโปร่งใสที่เราสามารถจะเช็คได้ว่ามันจะให้ในแต่ละประเทศคุณจะให้ ค่าตอบแทนสักเท่าไหร่ที่มันจะเหมาะสม แล้วก็เป็นความยุติธรรม เขาก็แนะนำอย่างเช่นอาจจะดูเรื่องของตัวเป็น จี ดี พี per capita ดีไหมของประเทศนั้นๆว่าเออมันยังไงเราก็จะได้เลือกให้เหมาะสมต่อไปนะครับอันนี้ก็ต้องยังเป็นที่ถกเถียงต่อนะครับว่าแต่เขาก็เปิดว่าเออมันก็มีช่องประมาณนี้เราก็น่าจะเอามาใช้ได้นะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จบแล้วนะครับคลิปก็สำหรับใครที่ อยากจะติดตามหมอให้แบบอยากรู้ว่าเออมีอะไรหมอมีอัปเดตอะไรมาก็จะตั้งเตือนง่ายๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับตามโซเชียลมีเดียต่างๆตรงนี้นะครับทั้งทั้งคลินิกของเพจของคลินิกนะครับมีบุตรง่าย Life by Doctor Pat นะครับแล้วก็ เพจมีลูกง่ายกับหมอพัฒมาด้วยนะครับแล้วก็ครั้งหน้าหมอจะมีเรื่องอะไรมาพูดมาลุ้นติดตามกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีบ๊ายบาย
Life by Doctor Pat. Leading innovation in fertility excellence.